สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DSD Channel เอจะพาทุกท่านมาพบกับสถานประกอบกิจการที่เห็นถึงประโยชน์และสิทธิของพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ และตอนนี้นะคะ เออยู่กับผู้ดูแลเกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ผอ.สิริธรเลาหวิไล ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบหก นครปฐมค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะผอ.
ค่ะ
ในจังหวัดนครปฐมค่ะ มีสถานประกอบกิจการที่อยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบหก นครปฐมมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะในจังหวัดนครปฐมเองเนี่ยตามสถานประกอบกิจการที่อยู่ในทะเบียนของประกันสังคมนะคะของจังหวัดนครปฐมเนี่ยมีประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แห่ง
ค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วทางสถาบันนครปฐมค่ะ มีวิธีการที่จะส่งเสริมหรือเชิญชวนสถานประกอบกิจการที่ให้เข้ามาใช้สิทธิ์ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานของเราเนี่ยค่ะมีสิทธิประโยชน์หลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทักษะของแรงงานในส่วนของจังหวัดนครปฐมเราเนี่ยค่ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองก็มอบหมายนโยบายให้เราดำเนินการในการส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้พัฒนาทักษะของแรงงานนะคะเราต้องให้ความรู้กับสถานประกอบกิจการค่ะ
อืมค่ะ
ทุกปีเนี่ยเราจะได้มีการที่สัมมนาสถานประกอบกิจการซึ่งเราจะชี้ให้เห็นว่าการดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะเราก็จะชี้แจงเชิญผู้แทนสถานประกอบกิจการมาให้ความรู้เราก็จะบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยกรมมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรเรามีสิทธิประโยชน์อะไรให้บ้างบ้างนะคะอย่างอย่างปีนี้ค่ะมีสถานประกอบกิจการที่มีการฝึกอบรมพนักงาน
ค่ะ
กันจำนวนเกินกว่าร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยมาขอรับสิทธิประโยชน์ก็คือเงินอุดหนุนในส่วนนี้ค่ะถ้ามีการพนักงานพัฒนาพนักงานเกินกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานขึ้นไปเนี่ย คือเราจะมีเงินอุดหนุนให้หัวละสองร้อยบาทค่ะสำหรับ
อืมค่ะ
สถานประกอบกิจการที่พัฒนาพนักงานเกินกว่าร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปซึ่งปีนี้ค่ะมีมีมายื่นขอแล้วเนี่ยสี่แห่ง
อืม
แล้วก็ในอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเมื่อเรารับรองหลักสูตรและค่าจ่ายไปแล้วเนี่ยจะมีพนักงานบริษัทที่ได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเรารับรองหลักสูตรไปแล้ว สี่หมื่น กว่าแห่ง สี่หมื่น
อื
กว่าคนนะคะ
มค่ะ ค่ะ ก็ที่ผอ.พูดให้เอฟฟังนะคะ น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวจะขอให้ผอ.พาไปชมสถานประกอบกิจการที่เห็นประโยชน์และก็ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเอก็อยู่กับคุณอัมพรเชี่ยวชาญสมุทรหรือพี่แนทนะคะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัท ฟอร์ส อี เอ็ม เอส จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าบริษัทเนี้ยทำดำเนินการเกี่ยวกับอะไร
ในส่วนของบริษัท Force อี เอ็ม เอส จำกัดมหาชนนะคะก็เป็นผู้รับผลิตแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ คนทั่วไปจะรู้จักกันนะคะก็จะเป็นตู้เต่าบินโรบอติกคาเฟ่นะคะรวมถึงตู้ชาร์จ อี วี กิ้งก่านะคะแล้วก็ตู้บุญเติมนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ เป็นที่แพร่หลายรู้จักกันอย่างกว้างขวางนะคะ
แล้วบริษัทเนี่ยใช้สิทธิประโยชน์จากพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานยังไงบ้าง
ในส่วนของบริษัทอะค่ะก็ใช้ในการลดหย่อนภาษีนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะค่าใช้จ่ายครอบคลุมทั้งหมดในการอบรมทั้งฝึกยกระดับรวมถึงการเตรียมฝึกให้กับน้องๆทวิภาคีด้วยค่ะ
ค่ะมีการรับนักศึกษาระบบทวิภาคีมาฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานด้วย
ใช่ค่ะ
ในแต่ละรอบเนี่ยมีการรับมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ค่ะที่เราฝึกจบไปแล้วในส่วนของการฝึกเตรียมฝึกก่อนเข้าทำงานนะคะก็ทั้งหมดมีหนึ่งร้อย สามสิบเจ็ดคนค่ะทั้งหมดสิบหกรุ่น ค่ะ
เยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็หลังจากที่น้องๆฝึกจบเนี่ยทางบริษัทรับน้องเข้าทำงานเลยไหมคะ
ส่วนนี้ค่ะเรามีนโยบายในการรับน้องอยู่แล้วนะคะแต่ว่าด้วยตัวของน้องๆเนี่ยยังเรียนไม่จบนะคะยังอยู่ในระหว่าง process ของการเรียนอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ทางบริษัทยินดีมากเลยค่ะที่จะรับน้องๆเข้าทำงานเพราะว่าน้องเท่ากับมีประสบการณ์การทำงานกับทางบริษัทมาแล้วนะคะแล้วก็เรามีสิทธิพิเศษด้วยสำหรับน้องๆที่ฝึกงานกับทางเราและ ร่วมงานต่อค่ะเราก็จะมีค่าจ้างในอัตราพิเศษรวมถึงการนับอายุงานตั้งแต่ตอนฝึกด้วยนะคะตอนนี้เราทำอย่างต่อเนื่องนะคะก็รุ่นนี้จบไปรุ่นใหม่ก็เข้ามาต่อเนื่องได้เลยค่ะเรายินดีรับค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากสิทธิประโยชน์เนี่ยที่ทางบริษัทได้รับจากพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นที่อยากได้นอกเหนือเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะ
จริงๆก็อยากได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการทำ in-house training ให้กับทางบริษัทนะคะเพราะว่าทางกรมเนี่ยมี วิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในหลายๆด้านนะคะส่วนนี้ถ้าสามารถมาช่วย support ในของส่วนของบริษัทว่า เเรามีคอร์สอบรมอะไรที่ มองดูแล้วว่าสอดคล้องนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับทางบริษัทก็อยากให้ได้รับการสนับสนุนในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่แนทมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาพูดคุยในแง่มุมของสถานสถานประกอบกิจการที่ได้ใช้สิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะแล้วเดี๋ยวเอจะขออนุญาตให้พี่แนทพาชมบรรยากาศการฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานแล้วก็ไปพูดคุยกับน้องๆกันค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เอ๊ก็อยู่กับน้องเพลงที่เข้ามาฝึกอาชีพ และได้รับการฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานกับบริษัท Ford อี เอ็ม เอส จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะที่บริษัทเนี่ยฝึกอบรมเตรียมเข้าเข้าทำงานให้น้องเนี่ยไม่ทราบว่าฝึกหลักสูตรอะไร
สวัสดีค่ะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่ตรงกับที่หนูเรียนมาเลยค่ะ ก็จะแบบ
อืม
ตรงกันเป๊ะๆเลย
อ๋อตรงกันเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาในการฝึกเท่าไหร่คะ
ฝึกสิบเดือนค่ะ
สิบเดือน ก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะบริษัทเนี่ยฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานให้น้องระหว่างที่น้องมาฝึกอาชีพเนี่ยน้องคิดว่ามันมีประโยชน์กับน้องไหมสามารถนำไปใช้ได้หรือเปล่าคะ
มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่า skill บางอย่างที่วิทยาลัยเขาไม่ได้สอนมาก็โรงงานสอนหมดเลยค่ะ
อืมค่ะมีสวัสดิการอะไรให้น้องบ้างคะ
ก็อย่างแรกนะคะก็จะมีรถรับส่งค่ะที่จะไปรับหนูจากที่พักมาโรงงาน แล้วก็จะมีพวก อ่า
เบี้ยเลี้ยงไหม
ค่ะ
ได้เงินไหมคะ
ใช่ค่ะได้เบี้ยเลี้ยงค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีเบี้ยขยันด้วยแล้วก็โอที
ก็คือ อ๋อค่ะก็คือเบี้ยเลี้ยงที่ได้รับเนี่ยเพียงพอที่เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ในช่วงที่เราฝึกอาชีพและนี่ก็เป็นเสียงจากน้องเพลงนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องคนต่อไปกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเอ๊ก็อยู่กับน้องบิ๊กที่มาฝึกอาชีพกับบริษัท Ford อี เอ็ม เอส จำกัดมหาชนและได้ฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ระหว่างที่ฝึกเนี่ยบริษัทมีสวัสดิการอะไรให้น้องบ้างคะ
ก็มีเบี้ยเลี้ยงให้ครับแล้วก็เป็นรถรับส่งประจำทางนะครับตามสายต่างๆครับ
อืมค่ะเอ่อหลักสูตรที่น้องฝึกเนี่ยตรงกับที่น้องเรียนมาไหมคะ
ตรงครับเพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่ก็ทำเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วครับก็ตามหลักสูตรที่ผมได้เรียนมาครับ
อืมระยะเวลาในการฝึกนานแค่ไหนคะ
ผมประมาณหกเดือนครับ
อ๋อแล้วอ่าการที่เรามาฝึกอ่าอาชีพที่บริษัทเนี่ยแล้วฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานเนี่ยค่ะอ่าทางเราหามาเองหรือว่าทางวิทยาลัยจัดหาให้คะ
เป็นทางวิทยาลัยจัดหาให้ครับอาจารย์เป็นคนหามาให้
อืมก็ตรงกับที่เราเรียนมาเลย
ใช่เลยครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าบริษัทเนี่ยรับน้องเข้าทำงานน้องจะทำไหมคะ
รับครับเพราะว่าบริษัทดูมีความเติบโตนะครับก็เหมาะที่จะใช้ในอนาคตนะฮะ
อ๋อค่ะก็คิดว่าสามารถเป็นอาชีพ
ใช่ครับ
ที่เราชอบได้บริษัทเนี่ยมีการจัดฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานให้เราแบบนี้ค่ะน้องคิดว่ามีประโยชน์กับตัวน้องไหมน้องสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่า
ได้ มีครับอย่างแรกก็คือการเรียนรู้ในการชีวิตทำงานครับก็แตกต่างจากที่เราเรียนหรือศึกษามาเช่นกันนะครับ ก็ทำให้แบบชีวิตในการทำงานของเรามันอ่าการที่เราเรียนมาอย่างเงี้ยมันต่างจากทำงานได้รู้ได้เห็นชีวิตจริงครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีระหว่างที่เรายังเรียนอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะและนี่ก็คือน้องบิ๊กนะคะที่เป็นหนึ่งในนักศึกษา
ครับ
ระบบทวิภาคีที่เข้ามาฝึกอาชีพและได้รับโอกาสในการฝึกอบรมเตรียมเข้าทำงานกับบริษัท Ford อี เอ็ม เอส จำกัดมหาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการสิริพรเราหาวิไลผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบหก นครปฐมและคุณอัมพรเชี่ยวชาญสมุทรผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคล บริษัทฟอร์ด อี เอ็ม เอส จำกัดมหาชน ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
การที่เรารับน้องๆเข้ามาก็คือเราหนึ่งก็คือบริษัทเราก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับทางน้องๆที่ได้ได้เรียนมาทางตรงทางนี้แรงงานฝีมือเรื่องฝีมือเรื่องช่างต่างๆ ซึ่งเราก็มีหน่วยงานที่ที่เอ่อเอ่อที่ที่ทำเกี่ยวข้องกับอยู่ตรงเอ่อตรงนี้อยู่นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนน้องๆเข้ามาเรียนกับสองก็คือเอ่อคิดว่าสิ่งที่เขาเรียนมากับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันน่าจะน่าจะเอ่อใกล้เคียงกัน แล้วก็เอ่อสอดคล้องกันก็เลยอยากจะให้มาร่วมกันนะครับ
ให้โอกาส
ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของสถานประกอบกิจการที่เห็นถึงประโยชน์ของการปฏิบัติตาม และใช้สิทธิตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างหรือพนักงานตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป หรือสถานประกอบกิจการที่มีพนักงานไม่ถึง หนึ่งร้อย คน ก็สามารถปฏิบัติตามและใช้สิทธิประโยชน์จากพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานได้เช่นกันค่ะ ซึ่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมาย สถานประกอบกิจการที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ ค่ะ